จัดทำโดย 1. นางสาวอภัสราภรณ์ พุทธคุณ รหัสนักศึกษา 65123440013 2. นางสาวกนิษฐา ตาสาโรจน์ รหัสนักศึกษา 65123440017 3. นางสาวนันพัฒน์ ช่างกลึงดี รหัสนักศึกษา 65123440073 4. นางสาวชนัญญา พิสารภัทรกิจ รหัสนักศึกษา 65123440083 5. นายยืนยง ภูศรีน้อย รหัสนักศึกษา 65123440094 และ 6. นายวิชากร พฤกษชาติ รหัสนักศึกษา 65123440112 เสนอ อาจารย์ธนวัฒน์ พิสิทธิ์จินดา รายวิชากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ล3804
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการจัดการเรียนการสอนเชิงรุกหลักกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาค่ะ ส่วนที่ 1 ความรู้ กฎหมายอาญามีความสัมพันธ์กับกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาอย่างไร จงอธิบาย กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาหมายถึง กฎหมายที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการค้นหาความจริง อันเกี่ยวกับการกระทำความผิด และการนำตัวผู้กระทำความผิดต่อกฎหมายอาญามาดำเนินกระบวนการพิจารณาและลงโทษตามบทบัญญัติของกฎหมาย และหลักเกณฑ์ที่บัญญัติขึ้นดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้อำนาจหน้าที่แก่เจ้าพนักงานของรัฐ ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญาและศาลในการร่วมมือกันค้นหาความจริง ในการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นว่ามีอย่างไร ใครเป็นผู้กระทำความผิด อีกทั้งศาลจะเป็นองค์กรที่ชี้ขาดว่าผู้ถูกกล่าวหาว่าได้กระทำความผิดนั้น เป็นผู้กระทำความผิดจริงหรือไม่ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนั่นก็คือ การดำเนินคดีอาญา กฎหมายอาญาเป็นกฎหมายสาระกำหนดสาระสำคัญของความผิดอาญา เช่น ความผิดฐานฆ่าคนตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 วางหลักไว้ว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่น ต้องระวางโทษประหารชีวิต จำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี ความผิดซึ่งหน้าตามมาตรา 80 ได้แก่กรณีดังต่อไปนี้ กรณีความผิดซึ่งหน้าที่แท้จริง 1. ความผิดที่เห็นในขณะกำลังกระทำความผิด หมายถึง เจ้าพนักงานเห็นขณะกำลังกระทำความผิด 2. ไม่ได้เห็นในขณะกำลังกระทำความผิด แต่พบเห็นอาการใด ๆ ที่แทบจะไม่มีความสงสัยเลยว่าบุคคลนั้นได้กระทำความผิดมาแล้วสดๆ กรณีที่กฎหมายบัญญัติให้ถือว่าเป็นความผิดซึ่งหน้า ต้องประกอบด้วยสองหลักคือ 1. เป็นความผิดที่ระบุไว้ในท้ายประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และ 2. ต้องมีพฤติการณ์ประกอบการกระทำคือ 2.1 บุคคลนั้นถูกไล่จับดึงผู้กระทำโดยมีเสียงร้องเอะอะ หมายถึงมีเสียงร้องให้จับตัวผู้กระทำความผิด หรือ 2.2 เมื่อพบบุคคลหนึ่งแทบจะทันทีทันใด หลังจากการกระทำความผิดแถวใกล้เคียงกับที่เกิดเหตุนั้น และกไก่ มีสิ่งของที่ได้มาจากการกระทำความผิด หรือขอไข่ มีเครื่องมืออาวุธ หรือคอควาย มีวัตถุอย่างอื่นที่สันนิษฐานได้ว่าใช้ในการกระทำความผิด หรือ งองู มีร่องรอยพิรุธให้เป็นประจักษ์ที่เสื้อผ้าหรือเนื้อตัวของผู้นั้น
ความผิดที่ได้ระบุไว้ในท้ายบัญชีประมวลวิธีพิจารณาความอาญาที่สำคัญคือ 1. ความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรา 2. ความผิดฐานประทุษร้ายต่อชีวิต ร่างกายและเสรีภาพ 3. ความผิดฐานลักทรัพย์ วิ่งราวทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ และกรรโชกทรัพย์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าความผิดเหล่านี้ล้วนเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานั่นเอง ส่วนที่ 2 ทักษะการปรับใช้หลักกฎหมาย คำถาม นายกและนายขเป็นพี่น้องกัน โดยทั้งสองคนเป็นบุตรของนายคเจ้ามรดก ปรากฏว่านายกปลอมพินัยกรรมทั้งฉบับของนายคให้มีข้อความว่านายคขอยกทรัพย์สินทั้งหมดของนายคให้แก่นายก เมื่อปรากฏว่านายขทราบเรื่อง จึงฟ้องคดีอาญาต่อศาลด้วยตัวเอง โดยขอให้ศาลลงโทษนายกในความผิดฐานปลอมพินัยกรรมตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 265 และมาตรา 266 ดังนั้น หากนายกให้การต่อสู้คดีว่านายขไม่มีอำนาจฟ้องเพราะนายขมิใช่ผู้เสียหาย ท่านเห็นว่าข้อต่อสู้ของนายกฟังขึ้นหรือไม่เพราะเหตุใด ตามประมวลวิธีพิจารณาความอาญาวางหลักไว้ดังนี้ มาตรา 2 วงเล็บ 4 บัญญัติไว้ว่าผู้เสียหายหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหาย เนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลผู้มีอำนาจจัดการแทนได้ ดังที่ได้บัญญัติไว้ในมาตรา 4 5 และ 6 มาตรา 28 บุคคลเหล่านี้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาล วงเล็บ 1 อัยการ วงเล็บ 2 ผู้เสียหาย มาตรา 162 ถ้าฟ้องถูกต้องตามกฎหมายแล้ว ให้ศาลจัดการสั่งดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ในคดีราษฎรเป็นโจทก์ให้ไต่สวนมูลฟ้อง แต่ถ้าคดีนั้นพนักงานอัยการได้ฟ้องจำเลยโดยอ้างข้อหาเดียวกันด้วยแล้วให้จัดการตามอนุ 2 มาตรา 167 ถ้าปรากฏว่าคดีมีมูลให้ศาลประทับฟ้องไว้พิจารณาต่อไปเฉพาะกรณีกระทงที่มีมูล ถ้าคดีไม่มีมูลให้พิพากษายกฟ้องคำสั่งของศาลที่ว่าคดีมีมูลให้แสดงข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายพร้อมเหตุผลประกอบตามสมควร
วินิจฉัยตามประเด็นปัญหาตามข้อเท็จจริง นาย ก เป็นผู้กระทำความผิดอาญาเพราะได้ทำการปลอมแปลงเอกสารคือพินัยกรรม ทำให้นาย ข ได้รับความเสียหายเนื่องจากนาย ข ถือเป็นผู้ส่วนได้เสียในฐานะที่เป็นทายาทโดยพินัยกรรม ซึ่งมีสิทธิได้รับมรดกตามพินัยกรรม และนาย ข ก็ยังเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัยกล่าวคือนาย ข ไม่ได้รู้เห็นในการปลอมแปลงพินัยกรรมของนาย ก ทำให้นาย ข เป็นผู้เสียหายโดยสุจริต ดังนั้นข้อกล่าวอ้างของนาย ก จึงฟังไม่ขึ้น และนาย ข มีอำนาจฟ้องคดีได้ตามมาตรา 2 อนุ 4 ถึงแม้ว่านาย ข คือผู้เสียหายตามมาตรา 2 อนุ 4 ทำให้มีอำนาจฟ้องตามมาตรา 28 อนุ 2 เหล่านั้น เนื่องจากกรณีที่ผู้เสียหายเป็นราษฎร เป็นโจทก์ฟ้องคดี ศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณาเลยทันทีไม่ได้ ศาลจะต้องมีการไต่สวนมูลฟ้องตามมาตรา 162 อนุ 1 เสียก่อน ถ้าศาลเห็นว่าคดีมีมูลก็ให้ศาลประทับรับฟ้องไว้พิจารณาต่อไปตามมาตรา 167 ค่ะ สรุปข้อต่อสู้ฝั่งของนาย ก ฟังไม่ขึ้น เพราะนาย ข เป็นผู้เสียหายตามประมวลพิจารณาความอาญามาตรา 2 อนุ 4 ทำให้มีอำนาจฟ้องคดีตามมาตรา 28 อนุ 2 ค่ะ ส่วนที่ 3 จริยธรรม ให้นักศึกษาแสดงความเห็นเกี่ยวกับหลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากับเรื่องต่างๆ ดังต่อไปนี้ 1. ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริต 2. ความมีวินัย ตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม 3. ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและการรับฟังความเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับขององค์กรและสังคม
1. ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริต คุณธรรมหมายถึงสภาพคุณงามความดีเป็นลักษณะหรือคุณสมบัติทางบวกที่ถือกันว่าความดีงามทางศีลธรรม ฉะนั้นจึงได้รับการยกย่องเป็นรากฐานของหลักการและศีลธรรมอันดี จริยธรรมหมายถึง หลักแห่งความประพฤติที่ดีงาม ทั้งกาย วาจา ที่เกี่ยวข้องกับหลักคำสอนของศาสนา และยังรวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ยอมรับกันว่าดีงาม และสังคมโดยรวมเพื่อให้ตนเองและสังคมรอบข้างมีความสุข สันติสุขก่อให้เกิดความรัก ความเสียสละหมายถึงการยินยอมให้แม้บางอย่างจะสูญไป เช่น คนไทยทุกคนควรยอมเสียสละเพื่อความสุขส่วนรวมของประเทศชาติ ความซื่อสัตย์สุจริตหมายถึงการยึดมั่นในความสัตย์จริงและในสิ่งที่ถูกต้องดีงาม มีความซื่อ และมีเจตนาที่บริสุทธิ์ ปฏิบัติต่อตนเองและผู้อื่นโดยชอบ เช่น ไม่คดโกง
หลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายพิจารณาความอาญา ในเรื่องความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรม ความเสียสละ และความซื่อสัตย์ มาตรา 82 เจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายจับ จะขอความช่วยเหลือจากบุคคลใกล้เคียง เพื่อจัดการตามหมายนั้นก็ได้ แต่จะบังคับให้ผู้ใดช่วย โดยอาจเกิดอันตรายแก่เขานั้นไม่ได้ ตอบ เมื่อพิจารณาจากมาตรา 52 เช่น ในกรณีที่เจ้าหน้าที่พบเห็นเหตุการณ์กระทำความผิดซึ่งหน้า หรือเหตุน่าสงสัย ทำให้เจ้าหน้าที่สามารถกระทำการจับได้โดยไม่มีหมาย ดังนั้นตามหลักกฎหมายดังกล่าวมีเจตนารมณ์กล่าวคือ เมื่อเหตุอันเป็นอันตรายฉุกเฉิน เจ้าหน้าที่อาจขอความช่วยเหลือจากราษฎรให้ช่วยจับกุมเพื่อป้องกันเหตุภัยอาจเกิดความเสียหายต่อประชาชนอื่น จะเห็นได้ว่าผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือเจ้าหน้าที่จะต้องมีความเสียสละอย่างมาก เพราะอาจเกิดอันตรายต่อคนได้
2. ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม วินัยหมายถึง ระเบียบสำหรับควบคุมคนแต่ละแห่ง เป็นข้อตกลงร่วมกันที่จะให้ทำ ความรับผิดชอบหมายถึง การกระทำของตนเอง หรือการกระทำตามหน้าที่ที่ตนเองได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี โดยไม่มีบุคคลอื่นคอยบังคับควบคุมให้กระทำโดยในการกระทำภารกิจหรือหน้าที่นั้น ผู้กระทำมีความสำนึกที่ดี
หลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ในเรื่องความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม มาตรา 62 ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติทั้งหลายในประมวลกฎหมายนี้ ซึ่งว่าด้วยการจับและค้น เจ้าพนักงานผู้จัดการตามหมายนั้นต้องแจ้งข้อความในหมายให้แก่ผู้เกี่ยวข้องทราบ และถ้ามีคำขอร้องให้ส่งหมายนั้นให้เขาตรวจดู แจ้งข้อความในหมาย การส่งหมายให้ตรวจดูวันเดือนปีที่จัดการเช่นนั้น ให้บันทึกไว้ในหมายนั้น เมื่อพิจารณาจากมาตรา 62 จะเห็นได้ว่า การที่เจ้าพนักงานจะกระทำการจับกุมหรือค้นตัวบุคคลผู้ต้องสงสัยนั้น จะต้องแจ้งข้อความในหมายให้แก่ผู้ต้องหา หรือบุคคลผู้เกี่ยวข้องทราบถึงรายละเอียดของหมาย หรือสิทธิประโยชน์ที่บุคคลนั้นควรจะได้รับ และควรกระทำการลงวันที่ให้ตรงกับวันนั้นจริงๆ ไม่ควรบิดเบือน เพราะถือว่าเป็นวินัยข้อปฏิบัติ และเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของตัวเจ้าพนักงาน ความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิและรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การเคารพกฎระเบียบ และข้อบังคับขององค์กรและสังคม ภาวะผู้นำหมายถึงคุณลักษณะที่เป็นบุคลิกภาพ และอุปนิสัยของบุคคลที่ทำให้บุคคลนั้นได้รับความไว้วางใจจากบุคคลอื่น ภาวะผู้ตามหมายถึงลักษณะของบุคคลที่เป็นผู้ตามที่มีความรับผิดชอบในงาน สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความคิดเห็นเป็นของตนเอง กล้าแสดงออก และสนับสนุนการสร้างความสำเร็จตามเป้าหมายขององค์กร
หลักกฎหมายตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ในเรื่องความมีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ความสามารถทำงานเป็นทีม การเคารพสิทธิ มาตรา 140 อนุ 1 เมื่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในการสอบสวน เห็นว่าการสอบสวนเสร็จแล้ว ให้จัดการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ อนุ 1 ถ้าไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้กระทำความผิด และความผิดนั้นมีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงไม่เกิน 3 ปี ให้พนักงานสอบสวนงดการสอบสวน และบันทึกเหตุที่งดนั้นไว้ และให้ส่งบันทึกพร้อมกับสำนวนไปยังพนักงานอัยการ ถ้าอัตราโทษอย่างสูงเกินกว่า 3 ปี ให้พนักงานสอบสวนส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการ พร้อมทั้งความเห็นที่ควรงดการสอบสวน ตอบ เมื่อพิจารณาจากมาตรา 140 อนุ 1 จะเห็นได้ว่าพนักงานสอบสวนต้องมีภาวะเป็นผู้ตามในการทำการบันทึกรวมถึงทำสำนวนส่งอัยการ ดังนั้นอัยการจำต้องมีความเป็นผู้นำที่ดีเช่นกัน ซึ่งในบทบัญญัติกฎหมายในบทอื่น ได้กำหนดการให้คำสั่งของอัยการและพนักงานสอบสวน เพื่อกำหนดขอบเขตหน้าที่ที่ชัดเจนของพนักงานสอบสวน สรุปได้ว่าต้องมีความสามารถในการทำงานเป็นทีม ส่วนที่ 4 ลักษณะของผู้ศึกษากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา คำถาม ท่านเห็นว่าผู้ที่ศึกษากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาจบแล้ว สามารถทำประโยชน์ให้แก่ราษฎรเกี่ยวกับอะไรบ้าง ผู้ที่ศึกษากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาสามารถทำประโยชน์ให้แก่ราษฎรได้หลายอย่าง เช่น ช่วยเหลือราษฎรในการต่อสู้คดีความ โดยเฉพาะคดีอาญาซึ่งเป็นคดีเกี่ยวกับชีวิตและเสรีภาพและทรัพย์สินของประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นแนวทางในการทำงานเป็นข้าราชการ เช่น ตำรวจ อัยการ ผู้พิพากษา ทนายความ โดยเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับกฎหมาย และยังสามารถให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมายได้ด้วย ดังนั้นผู้ที่ศึกษากฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา สามารถทำประโยชน์ให้แก่ราษฎรได้หลายอย่าง ทั้งในด้านช่วยเหลือคดีความ การทำงานในหน่วยงานราชการ และเป็นที่ปรึกษาทางด้านกฎหมาย